คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
แผ่นดินนี้ไม่เคยเหงา ยิ้มของเด็กน้อยเอ๋ยหนุ่มสาวเอ๋ยผู้เฒ่าเอ๋ยเบิกบานใจ อุ่นไอดินโอบกายให้รักเอื้ออาทรมีน้ำใจดังน้ำใสไม่เคยขุ่น ภูมิปัญญาดังคุณค่า ของพืชพันธุ์แต่งแต้มสีสันชีวิตให้งาม แผ่นดินนี้ของเราเท่ากันทั้งฟ้านั้นและพื้นน้ำของฉันนั้นอยู่บนดินทำกินพอมี คือตำนานสืบสานของชุมชนคือรอย
17:15 น.สวัสดีครับทุกฟังครับต้อนรับทุกฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของคุยเฟื่อง
ของ
เรื่องเมืองเพชรครับวันนี้วันพุธที่ 27 มิถุนายน 2555 วันนี้ตรงกับขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรงวันนี้ผมสุรพลนาคนครทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับทุกฟังครับ ก็คงจะมีประเด็นมีเรื่องราวต่างๆที่จะมาพูดคุยผ่านทาง ช่องทางทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวท.เพชรบุรีแห่งนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ยังคงเช่นเคยนะครับ032 419 434 วันนี้มีประเด็นที่ อยากจะมาพูดคุยในเรื่องของกิจกรรมนะครับซึ่ง จะมีการจัดประชุมสัมมนา นะครับในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี ในช่วงอันใกล้นี้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมของ สภาเศรษฐกิจ และสังคมนะครับ ขออภัยสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในชื่อเต็มๆเขา ซึ่งเขาจะมาจัดที่เพชรบุรีนะครับก็ในหัวข้อเรื่องของยุทธศาสตร์ประเทศไทย ใน2ทศวรรษหน้านะครับระหว่างปีพ.ศ. 2556 ไปจนถึงพ.ศ. 2575 นะครับภายใต้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านโอภาส ขออภัยครับท่านโอกาสเตพลกุล ซึ่งท่านเป็นประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ออกอากาศอยู่สวท.เพชรบุรีนะครับ FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์ครับท่านประธานครับ
อ๋อเลยครับครับ ครับเป็นสิ่งที่ดีครับ
ก็คงจะเรียนสอบถามในส่วนของบทบาทนะฮะเพื่อเป็นการปูพื้นให้กับท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังรายการอยู่ครับท่านประธานครับ
ครับ
ในส่วนของ สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หลายคนก็คงจะคุ้นๆหูอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าบทบาทหน้าที่ของ สภาที่ปรึกษานั้นเป็นอย่างไรครับท่านประธานครับ
ครับขอเรียนทราบว่าสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี
ครับ
ในปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและแผนอื่นๆตามที่กฎหมายบัญญัติ
ครับ
ต้องให้สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติให้ความเห็นก่อนพิจารณาประกาศใช้
ครับ
นะครับ แล้วก็องค์ประกอบที่มาของอำนาจของการดำเนินงานสภาที่ปรึกษาได้เป็นไปตามกฎหมายที่บัญญัติ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
และสภาที่ปรึกษาจริงๆแล้วก็เป็นองค์กรหลักในการสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากบุคคลที่เป็นตัวแทนต่างๆจากภาคส่วน
ครับ
ต่างๆโดยเปิดโอกาสให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการเสนอแนะความเห็น เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม นะครับและรวมถึงเป็นองค์กรที่เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและองค์กรภาคเอกชน
ครับ
องค์กรภาคประชาสังคมและประชาชนในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับ
ครับ
สภาที่ปรึกษานั้นเป็นสภาภาคประชาชน
ฮะ
สิ่งที่เราเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีนั้นก็ จะไปสัมมนาจะไปฟังความเห็นจากประชาชน และเอามารวบรวมสังเคราะห์และวิเคราะห์ก็เสนอต่อคณะรัฐมนตรี
ครับ
ฉะนั้นเป็นข้อเสนอแนะนั้นจะเป็นของประชาชนล้วนๆครับ
หมายความว่าโครงสร้างที่มาที่ไปกับข้อเสนอแนะของทางสภาเนี่ยที่จะไปให้กับทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็คือจะต้องไประดมความคิดเห็นในภาคประชาชน ทั่วทุกภาคมาอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ
สรุปนำเสนอให้กับทางรัฐบาลไป
ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของโครงการนะฮะที่ สภาที่ปรึกษาเนี่ยจะออกไปสัมมนาที่จะระดมความคิดเห็นเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยประเด็นหรือเรื่องราวที่จะดำเนินการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาเสนอมาหรือว่าทาง สภาเองเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็จับประเด็นแล้วก็ไปนำเสนอ
อ๋ออันนี้เนื่องจากสภาที่ปรึกษาเรานั้นมีนักวิชาการมาร่วมอยู่มากมาย
ครับ
นะครับ
ครับ
สภาที่ปรึกษาก็จะมองภาพรวมของประเทศมองมาประเทศก็ควรจะทิศทางพัฒนาไปทิศทางไหน
ครับ
แล้วก็ทิศทางแล้วก็จะประชุมคุยกันภายในแล้วประชุมกับหน่วยราชการต่างๆเสร็จแล้วเราก็จะนำเอามาเป็นหัวข้อสร้างหัวข้อขึ้นมา
ครับ
พอหัวข้อขึ้นมา ที่จะเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีในหัวข้อนี้เราก็จะเชิญเราก็จะไปสัมมนาต่างๆกับ ประชาชนว่าในหัวข้อนี้ ทางประชาชนทุกภูมิภาคนั้นคิดอย่างไร
ครับ
ประชาชนทั่วประเทศคิดอย่างไร
อืม
ในหัวข้อนี้
ฮะ
และประชาชนก็จะมีข้อเสนอแนะมาให้เรามีความคิดความเห็นมากมาย ในแล้วแต่ภูมิภาคซึ่งไม่ค่อยจะเหมือนกัน
อ๋อครับมีความต่างกันอยู่ครับ
นะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละภูมิภาคนั้น
ครับ มีความแตกต่าง
ความ สภาพความสิ่งแวดล้อมสภาพความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ฉะนั้นเอาพวกนี้ก็จะมาเสนอมา center ที่เรา จะอยู่ตรงกลางแล้วเราก็จะมาดูแล้วรวบรวมเอารวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่แล้วก็จัดในการเป็นข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะงั้นความคิดความเห็นที่เราเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนั้นก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นของประชาชนทั้งหมด
ครับ
แล้วเราจึงเรียนว่าเราเป็นสภาภาคประชาชน
ฮะ แต่ส่วนหนึ่งแน่นอนแหละก็มาจากในส่วนของนักวิชาการของสภาเองที่อาจจะตั้ง
นะครับ ก็
โฟกัสไว้ก่อน
ผสมกันอยู่
ฮะภาคประชาชนเองก็สามารถเสนอประเด็นได้เหมือนกันใช่ไหมครับท่านประธานนะ
แล้ว ได้เสนอประชาชนท่านใดหรือว่าทางกลุ่มองค์กรใดอยากจะให้เราทำประเด็นไหน
ครับ
ก็เสนอขึ้นมาที่สภาที่ปรึกษาเราก็จะลงไปทำ ตามที่ประชาชนต้องการอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อครับครับก็สองแนวทาง
คือมันจะอันหนึ่งที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือประเด็นประชาชนเสนอเรามาแล้วก็จะทำให้
ฮะ ครับ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือทางคณะรัฐมนตรีแล้วต้องการให้เราทำอะไรก็จะส่งมาเราก็จะทำมีทั้งหมด3ประเด็น
อืม ครับ
นะครับแต่วิธีการทำงานนะครับวิธีการทำงานนั่นก็คือเราจะลงไปสัมมนาแล้วก็ลงไปฟังผู้ใหญ่ประชาชนนี่คือ
ผมทราบว่าใน ฮะฮะ ครับ
วิธีการทำงาน
ครับ ทราบว่าในช่วงนี้เนี่ยทางสภาที่ปรึกษาเองก็มีโครงการที่จะจัดสัมมนาระดมความคิดเห็น นะครับในทั้ง4ภูมิภาคเลยเนี่ยเพื่อที่จะเสนอไปยังรัฐบาลเนี่ย
ใช่ครับ
ในส่วนนี้โครงการนี้ในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
คือโครงการนี้ก็คือยุทธศาสตร์เมื่อ 20 ปีข้างหน้าเพราะเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์ต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม ครับ
แล้วก็ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้
อืม
จะฮะเช่นการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมเป็นต้น
ครับ
หากได้มีการกำหนดทิศทางพัฒนาไว้ล่วงหน้าและระยะยาวพอสมควร รวมทั้งสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆก็จะเป็นผลดีต่อ ประเทศชาติและประชาชนนะฮะ
ครับ
ก็จะทำให้หน่วยงานของรัฐและของภาคเอกชนนั้นนะ ก็จะสามารถจัดทำแผน งานและโครงการนะครับให้สอดคล้องกับการที่จะพัฒนาประเทศ
อืม ครับ
ในระยะยาวนะครับ
ฮะ
ได้อย่างเหมาะสมนะฮะแล้วก็ตรงกับความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
เช่นการผลิตนะฮะการผลิตก็ต้องใช้แรงงานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
นะฮะสมมติว่าประเทศเราจะตั้งไว้ว่าจะพัฒนาประเทศเราเป็นผู้ที่มีการผลิตภาคนี้
ฮะ
ขนาดนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องมาหาว่าตลาดแรงงานเราจะหาที่ไหนอะไรที่ไหนนะครับ
ครับ
ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะและการวางผังเมืองก็เช่นกันก็ต้องสอดคล้องกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคม
อืม
ประชากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
และอันหนึ่งก็สำคัญก็คือ น้ำท่วมนะฮะ
ฮะใช่ปัญหาน้ำท่วม
เส้นทางการไหลของน้ำของคูคลองแม่น้ำทะเลซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลก็ดำเนินการเพื่อไม่ให้มีการน้ำท่วมเช่นกันนะฮะแต่ถ้าเราวางแผนระยะยาวเราก็สามารถ
ครับ ครับ
เอางบประมาณลงไปแล้ววางแผนระยะอย่างนี้เราก็จะหยุดยั้งการท่วมอย่างถาวรได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นการวางแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนา5 ปีนั้นน่ะมันน้อยไปแล้วปัจจุบันเรามี5 ปีนะครับ
ครับ
ซึ่งไม่เพียงพอก็ควรจะมีกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในระยะยาวอย่างน้อย20 ปี เพื่อทิศทางการพัฒนานั้นชัดเจนในอนาคตนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่จะชัดเจนแล้วก็วางพอวางเสร็จแล้วก็ควรจะมีการปฏิบัติตามแผนและยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่องและจริงจัง
อืม
เพื่อไปสู่เป้าหมายที่กำหนดนะครับ
ครับ
และทางรัฐบาลเองก็สามารถจะวางงบประมาณได้ล่วงหน้าเป็นที่ชัดเจน ว่าเราจะทำกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
จากนั้นเราก็จะรู้ประชาชนทุกคนก็จะรู้ว่าทิศทางประเทศนั้นจะไปอย่างเงี้ย ประชาชนทุกคนก็จะร่วมมือว่าเอาเรามุ่งไปทางนี้นะ
ครับ
ทุกคนมุ่งไปทางนี้ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามทิศทางก็คงจะไม่เปลี่ยน
ครับ
เพราะเนื่องจากทิศทางนี้เป็นทิศทางที่ประชาชนบอกมา
ฮะ
นะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็ต้องก็เราเสนอไปรัฐบาลเห็นด้วยอย่างไรรัฐบาลก็ต้องบอกเราเห็นด้วยแค่ไหนเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อทิศทางประชาชนเสนอมาแล้วทางรัฐบาลก็ คิดว่าคงจะดำเนินการตามนั้น
ครับ
เพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนปรารถนา
ทีนี้แผนที่เรากำลังมองไปที่เราจะจัดสัมมนาเนี่ยนะครับในเรื่องของการระดมความคิดเห็นทั้ง4ภูมิภาคเนี่ยยุทธศาสตร์ของประเทศไทยใน2ทศวรรษหน้าอีก20ปีข้างหน้าตั้งแต่ปี56ไปจนถึง2575เลย มันก็ใช้ระยะเวลามองไปไกลการโฟกัสกลุ่มที่จะมาร่วมในการเสวนาเราจะเจาะลงไปที่กลุ่มไหนครับท่านประธานครับ
พอต่อไป เราเจาะทุกกลุ่มเลยฮะ
ครับ สัญญาณหลุดไปเดี๋ยวเราคงจะ ต่อสายอีกสักครั้งนะครับคุณโอกาสเตพละกุลนะครับซึ่งเป็น ประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งก็ให้เกียรติพูดคุยกับทางรายการผ่านทางโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นโครงการนะที่จะจัดให้มีการสัมมนา ระดมความคิดเห็น4ภูมิภาคนะครับในเรื่อง ยุทธศาสตร์ประเทศไทยใน2ทศวรรษหน้าภายใต้ปรัชญาว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะเป็นการ สัมมนาเพื่อที่จะระดมความคิดเห็น ที่จะเสนอไปยังรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ใน 20 ปีข้างหน้านะครับตอนนี้สายกลับเข้ามาแล้วสวัสดีครับท่านประธานสภาครับ
ครับ
ครับในการสัมมนาเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เราพูดค้างกันไว้อยู่ว่าเราจะออกไป ในภูมิภาคต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นการสัมมนาที่จะไปจัดทำยุทธศาสตร์นะฮะ20 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่ทางสภาเองเนี่ยต้องการที่จะให้เข้าร่วมสัมมนาในส่วนนี้จะเป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
คือเราเปิดเป็นการทั่วไปประชาชนทุกท่าน
ครับ
เราก็เชิญไปนะครับในแล้วก็องค์กร เอกชนนะครับองค์กรมูลนิธิต่างๆนะครับแล้วก็หน่วยราชการนะครับ
ครับ
เช่นมาทางภาคกลางนี่มาทางภาคกลางแล้วก็เชิญทุกในจังหวัดภาคกลางทั้งหมดนะครับ
ครับ
ในทุกจังหวัดนะครับที่อยู่ในภาคกลางนะครับ ดังนั้นท่านเหล่านี้ท่านก็จะมาระดมความคิดเห็นกับเราและความคิดเห็นก็จะเป็นของทางภาคนะครับ
ครับ
แล้วทุกคนก็จะมีความคิดเห็นในส่วนตัวในส่วนขององค์กรองค์กรอาจจะมีประชุมกันก่อนแล้วก็มาเสนอเรา นะครับ
ครับ
ฉะนั้นการสัมมนาในภูมิภาคนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะจะเป็นการสะท้อนความคิดเห็นประชาชนได้อย่างชัดเจน
ครับ
นะครับ แล้วการที่บอกยุทธศาสตร์ประเทศไทยใน2 ทศวรรษหน้าภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เราได้น้อมนำพระราชบัญญัติพระราชดำรัสของในหลวง
ฮะ
มาดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
ครับครับ
ว่าภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะสามารถพัฒนาให้ประเทศเรานั้นยั่งยืนอย่างถาวร ได้ และมั่นคงด้วยนะครับตรงนี้ที่เรานำเสนอนะครับ
ครับ ในส่วนของ ส่วนภาคกลางเองนะฮะทางสภาเศรษฐกิจสภาที่ปรึกษานี่จะดำเนินการจัดสัมมนาที่ไหนครับท่าน
จริงฮะไม่ได้ชัดแส
ประธานครับ ภาคกลางนี่เราจะสัมมนาที่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดเพชรบุรีฮะ
อ๋อมาที่เพชรบุรีเลยนะฮะที่ชะอำนะฮะอ๋อครับครับ
ที่ชะอำ ชะอำ ครับครับ ใช่ที่ชะอำครับ ที่ชะอำครับโรงแรม Holiday Inn นะครับ
Holiday Inn Resort Regent Beach ชะอำนะฮะอ๋อที่ชะอำนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าท่านใดว่างก็กรุณาเชิญเลยนะ
ช่วงเวลานะครับท่านประธานครับ
ช่วงเวลาก็วันศุกร์ที่20นะครับ
ครับ
วันศุกร์ที่20ตั้งแต่ เวลา9 โมงเป็นต้นไปนะครับ
ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ9 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับอันนี้จะต้องสำรอง
ตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็จะมีท่านองคมนตรีท่านสุรยุทธ์
ฮะ ครับ
มาเป็น ท่านพลเอกสุรยุทธ์จะมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะฮะเปิดสัมมนาและท่านจะมีการ
ครับ
ปาฐกถาพิเศษนะครับ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
อันนี้จะต้องแจ้งสำรองที่นั่งล่วงหน้าก่อนไหมครับท่านประธานครับ
ถ้าแจ้งมาได้ก็ดีแจ้งคดีแจ้งมาที่โรงแรมฮอลิเดย์อินเนื่องจากเรามี เจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นนะแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเลยครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ครับใช้เวลาในการสัมมนา ยุทธศาสตร์นี้ประมาณกี่วันครับ
ก็วันศุกร์และวันเสาร์ครับวันเสาร์อีกครึ่งวันนะฮะ
ศุกร์เสาร์2 วันนะครับศุกร์เสาร์2 วัน20
ครับครับ
21 มิถุนายน
ครับครับซึ่งเราก็ได้เชิญมาหลาย
นะครับที่
ร้อยท่านนะฮะ
ครับ
ส่วนท่านที่อยู่แถวบริเวณนี้ท่านก็สามารถจะมาได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
สิ่งที่ท่านประธานเองอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ฟังในส่วนของภารกิจหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติท่านอยากจะฝากอะไรไปยังท่านผู้ฟังบ้างครับ
อ๋อ คือเราคนไทยนั้น เราก็ภาคภูมิในความเป็นไทยของพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ
ดังนั้นการสร้างประเทศนั้นน่ะ ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราทุกคน นะครับ ดังนั้นการที่ทำประเทศเราเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่ดี กินดีมีความสุข นะครับ แล้วก็มีความมุ่งหมายในจุดที่ ต้องการในประเทศเราเป็นอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา
ครับ
ฉะนั้นเราก็อยากจะเรียนเชิญประชาชนทุกท่านว่าท่านมาช่วยกัน ระดมความคิดกัน และท่านแสดงความคิดเห็นว่าท่านอยากให้ประเทศเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับเรามารวมกันแล้วก็สร้างพลังขึ้นมาแล้วก็สร้างความคิดเห็นแล้วก็ส่งให้กับผู้บริหารประเทศคือคณะรัฐมนตรี นะครับ
ครับ
ให้ท่านได้รับรู้ว่า ประชาชน จริงๆอย่างพวกเรานั้นเราต้องการอะไร และเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ
ครับ
ฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมาร่วมกันช่วยกันแสดงความคิดเห็น แสดง ทุกสิ่งอย่าง นะครับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆที่ท่านคิดว่า
ครับ ครับ
สมควรจะพัฒนาประเทศเราไปในทิศทางนั้นนะครับ
ครับ เอาละครับวันนี้คงต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณโอกาสเตพลกุลนะครับซึ่ง ท่านเป็นประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานสภาครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ